ครับสวัสดีครับผมอติคุณสังนาคนะครับมาจากจังหวัดนครสวรรค์นะครับเป็นตัวแทนของกลุ่มสีเหลืองนะครับวันนี้นะครับโจทย์ที่ได้รับมอบหมายมาก็คือเรื่องเราจะร่วมกันปฏิรูประบบเกษตรไทยให้ยั่งยืนได้อย่างไรนะครับ ก่อนที่จะเข้าเรื่องนะครับเรามาดูปัญหาและอุปสรรค ของการเกษตรไทยที่ผ่านมานะครับก็จะมีปัญหาหลักๆอยู่ก็คือ1เรื่องน้ำท่วมนะครับภัยแล้งนะครับสินค้าการเกษตรตกต่ำนะครับ และตลาดโลกนะครับรับสินค้าการเกษตรของเราน้อยลงนะครับ การขาดเสถียรภาพทางการเมืองนะครับที่ก็ทำให้เกิดผลกระทบต่อระบบเกษตรบ้านเรานะครับปัญหาทุจริตคอร์รัปชันนะครับอย่างที่ผ่านมานะครับ และไม่มีอำนาจต่อรองนะครับกับ พ่อค้าคนกลางนะครับ ทีนี้เราก็จะมาเข้าโจทย์นะครับโจทย์ที่วันนี้เราจะตั้งที่ได้โหวตมาเป็นอันดับหนึ่งก็คือเรื่องของการเปลี่ยนการเกษตรระบบการเกษตรของไทยให้เป็นระบบเกษตรอินทรีย์นะครับ สำหรับวิธีการนะครับ หนึ่งเนี่ยก็เราควรเริ่มนะครับเริ่มเปลี่ยนแปลงนะครับสัดส่วนการผลิตจากระบบเกษตรเคมีนะครับให้มาเป็นเกษตรอินทรีย์ แบบค่อยๆเป็นค่อยไปนะครับก็คือเรามีอัตราส่วนเปรียบเทียบเอาง่ายๆนะครับสมมติเรามีนา50ไร่นะครับเราก็จะใช้ระบบอินทรีย์เข้าไปในทดลองนะ ระยะแรกเราอาจจะใช้20 ต่อ 30นะครับ หลังจากนั้นเราให้เปรียบเทียบดูการ ต้นทุนนะครับของการผลิตนะครับ กับรายรับที่ได้นะครับสมมุติว่าเคมีเนี่ยต้นทุนอยู่ที่ 5,000 บาทนะครับรายรับต่อ1ไร่นะครับรายรับอยู่ที่ 8,000 เราก็จะมีรายได้ทั้งหมด 3,000 บาทนะครับแต่ถ้าเป็นเกษตรอินทรีย์เนี่ยนะฮะ ต้นทุนนะครับอยู่ที่ 3,000 บาทนะครับแต่รายรับอยู่ที่ 7,000 บาทนะครับเหมือนรายรับจะน้อยแต่เมื่อหักลบกลบหนี้แล้วเราได้ 4,000 บาทเราได้มากกว่าเกษตรอินทรีย์แน่นอนนะครับ เราจะเริ่มจากรายย่อยในครอบครัวนะครับเปรียบเทียบความแตกต่างแล้วเราจะค่อยๆปรับเปลี่ยนนะครับขึ้นไประดับเป็น 40 50 นะครับตามที่ได้วางแผนไว้นะครับแล้วข้อต่อมาก็คือการส่งเสริมความรู้ให้กับเกษตรกรนะครับเรื่องกระบวนการ ผลิตเกษตรอินทรีย์นะครับทั้งระบบความคิด ระบบการผลิตและการตลาดรวมทั้งโอกาส นะครับที่ในอนาคตนะครับของการผลิตเกษตรอินทรีย์นะครับ สำหรับภาครัฐนะครับ ควรส่งเสริมผู้เชี่ยวชาญนะครับ ในการเปลี่ยนแปลงการ ผลิตเกษตรอินทรีย์นะครับขอให้ ใช้ได้จริงนะครับอย่าเอาแบบเท่นะครับเอามาช่วยส่งเสริมแบบเท่ๆแล้วก็ไปนะครับแล้วก็ปล่อยเกษตรกรให้กลับไปใช้ระบบ อินทรีย์ระบบเคมีอย่างเดิมนะครับ
โอเค
ส่งเสริมพัฒนาปรับปรุงที่ดินการเพาะปลูกนะครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับ ที่ดินเกษตรกรบ้านเรานะครับส่วนมากจะเสียหายไปกับระบบเคมีนะครับเกือบร้อยละ 80นะครับของประเทศไทยนะครับ และใช้ระบบสหกรณ์นะครับในการผลิตปุ๋ยอินทรีย์นะครับและเชื่อมโยงนะครับให้เป็นเครือข่ายทั้งประเทศนะครับเราก็จะได้กลุ่มนะครับกลุ่มหรือสหกรณ์เกี่ยวกับอินทรีย์นะครับ
ครับ
เดี๋ยวลำดับต่อไปผมจะให้พี่
อ่า
นะครับช่วยนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเกี่ยวกับเกษตรเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปรอบสุดท้ายอีกทีนะครับ
ได้ครับเมื่อกี้แนะนำยัง แนะนำ
ครับผมมงคลชัยเชื้อมูลครับจากอุทัยธานีตัวแทนของกลุ่มสี กันนะครับ จะมาขอ พูดในลำดับที่2นะครับก็ที่ทางกลุ่มเลือกขึ้นมานะครับคือกลุ่ม เรื่องเกษตรกรมีอำนาจการต่อรองกับพ่อค้าคนกลางและมีอำนาจกำหนดราคาสินค้าจะทำยังไงนะครับ
อืม
กลไกของเกษตรกรที่ เรียกว่าจะทำเกษตรอินทรีย์หรือว่าจะทำเกษตรอะไรทุกอย่างก็แล้วแต่นะครับ การดำเนินการของเกษตรกรถ้าจะเป็นไปได้ เกษตรกรต้องมีกลุ่มมีองค์กร มีข้อมูลพื้นฐานรองรับว่า คุณเป็นเกษตรกรอยู่ในพื้นที่นี้โซนนี้ทำอะไรนะครับองค์กรที่สามารถจะทำแบบนี้ได้มีสหกรณ์เท่านั้นนะครับที่ องค์กรนี้จะรองรับเกษตรกรทุกคนทุกท่านครับต้องเป็นสมาชิกของสหกรณ์ถึงจะอยู่รอดได้อย่างคำสอนของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อ50กว่าปีมาแล้วนะครับว่าเกษตรกรจะอยู่ได้ด้วยองค์กรสหกรณ์
อืม
นะครับ องค์กรสหกรณ์ที่เป็นปัจจุบันนี้ยังถือว่าไม่ช่วยเหลือเกษตรกรที่เท่า ตามความจริงนะครับเพราะองค์กรเกษตรกรตอนนี้สหกรณ์ตอนนี้มันเหมือนเป็นผู้ เป็นธกส.เป็นธกส.
อืม
ระดับที่2นะครับ
อืม
ปล่อยเงินกู้ให้เกษตรกรไปดำเนินแล้วก็คิดราคาแพง เพราะ องค์กรที่ เขาจัดตั้งขึ้นมาไปขอรับฝากเงินมาจากไปเป็นเงินที่กองทุนที่มาคือมาจากสมาชิกกับขอรับฝากจากองค์กรอื่น
อืม
นะครับแต่ถ้าที่ผมจะพูดถึงคือองค์กรที่รัฐมีส่วนสนับสนุนแล้วก็ มีทุนสนับสนุนด้วย คือองค์การบริหารส่วนตำบลหรือองค์กรที่อยู่ในพื้นที่
โอเค
ครับถ้าองค์กรนี้ จัดตั้งขึ้นนะครับสมาชิกในเกษตรกรในหมู่บ้านตำบลทุกคนต้องเป็นองค์สมาชิก
อืม
ครับแล้วก็สามารถควบคุมได้นะครับแล้วมีทุนสนับสนุนทุนสนับสนุนตอนไหนครับ ทุนขององค์กรที่ ในตำบลนะครับ มีทุนสามารถตัดลงให้ฟรีได้เลยปีละ เป็นทุนสนับสนุนไปปีละ1 ล้าน
โอเค อืม
องค์กรนี้มีทุนแล้วครับ ไม่ต้องไปหากู้ยืมที่ไหน เอาเงินทุนลงทุนนี้ไปให้กับสมาชิก
อืม
ก็คิดดอกถูก
อืม
บาทเดียวก็ได้ครับเพราะเป็นทุนฟรีอย่างกองทุนฟื้นฟูเราให้สมาชิกจ่ายราย
อืม
ปีดอกเบี้ยร้อยละบาทต่อปียังทำได้เลย
ไม่ต้องไปบริจาคให้ใครเนาะ
ไม่ต้องบริจาค ไม่ต้องคิดกำไรมาก ครับ เพราะเจ้าหน้าที่องค์กรในองค์กรนั้นสามารถรับเงินเดือนจากองค์กรอยู่แล้ว
โอเค
ครับ
อืมโอเค อ่า มีอะไรอีกไหม
แล้วข้อมูลนี้นะครับ ถ้าจะให้เป็นไปเป็นมีความเป็นจริง แล้วก็เกิดขึ้นได้อย่างสมบูรณ์ องค์กรนี้การปฏิรูปเกษตรกร ต้องเป็นข้อมือพื้นฐานแห่งรัฐ หรือบรรจุเข้าไว้ในรัฐธรรมนูญได้ไหม
อืม
ครับ
เพราะว่าเกษตรกรคือกระดูก
สันหลังของชาติ
โอ้โห เลยมีแต่กระดูก เอาจริงๆต้องเขียนไว้นะใช่ไหม
ครับ ครับเดี๋ยวผมจะสรุปนะครับอย่างที่ได้เสนอมาเกี่ยวกับของสีเหลืองนะครับเรื่องการปฏิรูปการเกษตรของไทยให้ยั่งยืนนะครับ ก็จะมีผู้เกี่ยวข้องนะครับผู้เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับก็จะมีท่านเกษตรกรรายย่อยนะครับและประชาชนนะครับ
อืม โอเค
และภาครัฐนะครับ ภาคเอกชน องค์กรอิสระและประชาสังคมและส่วนที่นะครับผมอยากจะฝากไว้เลยนะครับในที่นี้นะครับ สภาร่างรัฐธรรมนูญนะครับท่านช่วยกรุณาบรรจุเรื่อง
โน้ต
นะครับเรื่องของเกษตรกรนะครับสักครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่านะครับ <laughs> เพราะว่าเกษตรกรเนี่ยเป็นกระดูกสันหลังของชาติอย่างที่อาจารย์ว่านะครับแต่นะครับยังไม่ได้รับการบรรจุเรื่องอย่างนี้เข้าไปเลยสักครั้งหนึ่งนะครับขอนะครับ สำหรับ ที่ตัวเรานะครับที่จะได้ร่วมมือนะครับก็คือเราจะต้องลงมือนะครับ ทำเป็นเกษตรอินทรีย์แท้นะครับ
อืม
อย่าเป็นอินทรีย์แต่ปากนะครับ
อืม
เราบอกเราขายเกษตรอินทรีย์แต่เราไปเอายาไปฉีดรับหลังเขาอย่างนั้นก็คือเป็นการ คือทรยศตัวเองนะครับและชุมชนนะครับ รวมตัวเป็นสหกรณ์นะครับ
ครับ
ปลูกบริโภคเองนะครับ และช่วยบอกต่อนะครับในกลุ่มนะครับ ทำเป็นตัวอย่างเป็นต้นแบบและเป็นพี่เลี้ยงนะครับ เป็นแบบการรวมกลุ่มการผลิตนะครับเป็นศูนย์การเรียนรู้ชุมชนนะครับอันนี้สำคัญนะครับ ช่วยกันนะครับ หาตลาดนะครับ ของผลผลิตทางอินทรีย์เกษตรอินทรีย์นะครับ
ครับ
ชักชวนนะครับกันมา บริโภคนะครับและผลิตนะครับ ผล ของเกษตรอินทรีย์นะครับผลักดันและให้มีการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับในกลุ่มนะครับ ที่สำคัญคือเข้าเป็นสมาชิกและเป็นแกนนำของกลุ่มในการจัดตั้งกลุ่มเกษตรอินทรีย์นะครับ และสุดท้ายนะครับพัฒนาส่งเสริมการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ โดยวิธีการนำวัตถุดิบมาแลกเป็นผลผลิตทางเกษตรอินทรีย์นะครับ อันนี้ ก็จะฝากไว้ เท่านี้นะครับสำหรับผมที่
เป็นเกษตรกรด้วยป่ะฮะ
ผมเกี่ยวข้องครับ ผมไม่ได้เป็นนะครับ แต่ผมมีความ ศรัทธาเรื่องเกษตรอินทรีย์นะครับ
โอเคเห็นด้วยไหมครับ
ขอบคุณครับ
ตัวแทนกลุ่มสีเหลืองลืมพูดไปเรื่อง สำคัญที่สุด ปฏิรูปการเกษตรเมืองไทยคือการทำเกษตรโซนนิ่งที่เราจะอยู่รอดได้ ผมยกตัวอย่าง ยางพาราให้มีมากที่ภาคใต้ ลำไยให้มีที่ภาคเหนือ ทั้ง 71 จังหวัดมาบูรณาการกันว่าแต่ละจังหวัดของท่านมีอะไรดีให้อยู่จังหวัดนั้น จังหวัดอื่นห้าม
อ๋อเหรอ
ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับเงาะที่อำเภอนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานี ดีใช่ไหมครับพอจะเอามาขายที่โลกโดนเงาะซับไพวันตีกลับนาสารไม่ทัน นี่ไงครับคือเกษตรโซนนิ่งเราต้องทำให้ได้และอีกเรื่องหนึ่งคือการบูรณาการหน่วยงานราชการที่เกี่ยวกับภาคเกษตรให้มันอยู่ในหนึ่งเดียว เช่นกรมการค้าต่างประเทศอยู่กระทรวงการต่างประเทศ
อ่า
ใช่ไหมฮะกระทรวงเกษตรก็อยู่กระทรวงเกษตรกรมการค้าภายในอยู่กระทรวงพาณิชย์พอชาวบ้านเกษตรกรมีปัญหา แต่ละกระทรวงจะเดินไปหนังสือ7วัน7วันกว่าจะกลาย7วันกี่วันพูดเราเอง
โอเคอ่า
นะครับอันนี้อยากจะฝากเวทีแห่งนี้บูรณาการด้านการเกษตร ปฏิรูปด้านการเกษตรเนี่ยให้มีเกษตรโซนนิ่งและรวมหน่วยงานราชการที่เกี่ยวกับทางด้านการเกษตรให้อยู่ในหนึ่งเดียวครับขอบคุณมากครับ
โอเค